สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอน craft เบื้องต้นของ patch 0.3 นะครับ โดยตัวอย่างการ craft วันนี้ผมจะเอาการ craft ซองธนูของ Fubgun มานะครับ หน้าตาก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ แต่จริงๆมันแก้ให้เหมือนกันเป๊ะๆได้ ลีกนี้ผมยังไม่ได้ปั้นตัวจริงจังเลยนะครับ เพราะว่าเห็นมีแต่ Deadeye กัน ผมก็เลยมาเล่นอาชีพพ่อค้ารอครับ รอมี meta ใหม่ๆบ้าง ก็สำหรับทุนการ craft รอบนี้นะครับ มีอยู่ที่ประมาณ 17 DY บวกอีกนิดหน่อย ผมจะอธิบายให้ละเอียดเท่าที่ผมจะทำได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือผมเจอซองที่ผมเล็งไว้แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ 3 DY ล็อกคีโบนัส tier 1ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี search หาของสำหรับ craft ไว้ท้ายๆคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะใช้ Orb of Annulment เพื่อสุ่ม mod ที่ไม่ต้องการออกนะครับ จริงๆ orb ที่ติดมา Projectile Speed นี่คือใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดดวงดีมันก็จะยังอยู่ครับ ถึงเป็น tier 2ผมก็รู้สึกว่าโอเคแล้วครับ ก็เริ่มจากการแลก Orb of Annulment มานะครับ ผมจะขอเรียกว่าหน้ากากขาวแล้วกันนะครับ หน้ากากขาวเนี่ยจะเอาไว้ลบ mod แบบสุ่มนะครับ ออก1 mod ทีนี้ก็ทำการสวดมนต์ครับ ให้ Projectile Speed ยังอยู่ ซึ่งก็ยังอยู่ครับ แต่ว่าช็อตนี้ผมกดพลาดนะครับ จริงๆเนี่ยเอาออกแค่ mod เดียวก็พอเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำการสุ่มใหม่อยู่ดี ก็คือต้องยัด X เข้าไปใหม่นะครับ ตอนอัดคลิปนี้นี่ผมค่อนข้างดวงดีนะครับ ที่เจอซองธนูอันนี้แล้วก็ดวงดีที่สุ่มแล้ว mod นี้มันไม่ออก จริงๆแล้วขั้นตอนแรกเนี่ยคือการยัด Chaos Orb นะครับ เพื่อสุ่มหา mod ที่เราต้องการหมายเหตุนะครับ mod ที่เราต้องการคือต้องอยู่ฝั่ง Prefix เท่านั้น ถ้าเกิดได้ mod เทพฝั่ง Suffix มาก็รีออกทุกกรณีครับ mod ฝั่ง Prefix ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยถ้าจะเอาตามแบบ Fubgun เลย ก็ต้องสุ่มให้ได้ 2 mod นี้ครับ Projectile Speed หรือว่า Lightning Damage ก็ได้ หรือถ้าเกิดไม่ได้เล่นท่าสายฟ้าก็ปรับเอาให้ตรงท่าตัวเองนะครับ แต่อันที่ต้องรีทิ้ง 100%เนี่ยคือ Increase Damage Bow Skill นะครับ คืออันนี้เป็น mod เทพครับ แต่ว่าในขั้นตอนหลังๆเนี่ย มันมีวิธีการันตีให้ skill นี้ออกมา 100%ครับ ขั้นตอนนี้เลยต้องให้ข้ามมันไปก่อน ให้สมมุติว่าผมยัด Chaos Orb จนมาเจอ Projectile Speed ขั้น 2 นะครับ ต่อไปให้เราทำการ search หา Essence of Abyss นะครับ โดยผมจะ search ว่า Abyss เฉยๆ แล้วก็ไปทำการแลกมาครับ โดย Essence of Abyss เนี่ย มันจะทำการสุ่มล็อก mod ใด mod หนึ่งนะครับ ซึ่งจะไม่นับ mod ทอง เราก็ต้องภาวนาให้ไม่โดน Projectile Speed ครับ ซึ่งก็ไม่โดนนะครับ แต่ว่าไอ้ mod Abyss เนี่ย มันไปอยู่ผิดบรรทัด คือขั้นตอนนี้ครับ มันต้องการทำสุ่ม 2 ชั้นนะครับ ก็คือ 1 สุ่มให้ mod ที่เราต้องการรอด 2 ต้องสุ่มให้ Essence of Abyss เนี่ย มันออกฝั่ง prefix นะครับ เพราะว่าฝั่ง suffix เราจะเก็บไว้ใช้ตอนสุดท้าย ก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่ครับ โดยการใช้หน้ากากขาว โดยหวังว่ามันจะสุ่มโดนบรรทัด Abyss นะครับ ส่วนใครที่สุ่มแล้วบรรทัด Abyss เนี่ยได้อยู่ฝั่ง prefix ก็คือไปขั้นตอนถัดไปได้เลยครับ รอบนี้หน้ากากขาวผมก็รอดอีกแล้วนะครับ Projectile Speed ของผมนี่มันเหนียวจริงๆ อันนี้จัดว่าดวงดีมากๆนะครับ บางคนต้องไปวนสุ่ม Chaos ใหม่ตั้งแต่แรก ที่นี้ก็ต้องกลับมายัด Essence of Abyss อีกรอบครับ รอบนี้ก็คือถูกต้องนะครับ ก็คือ mod ที่ต้องการรอด แล้วก็ mod Abyss ไปอยู่ฝั่ง prefix ขั้นตอนเนี้ยถ้าเกิดแบบดวงซวยจริงๆอาจจะทำให้ขาดทุนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องวน spam Chaos Orb เยอะ ดังนั้นก็คำนวณต้นทุนกันให้ดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เอา Jawbone มายัด โดย Jawbone เนี่ยมันจะการันตีลง mod Essence Abyss ที่เราทำไว้ในขั้นตอนที่แล้วนะครับ ก็คือไอเส้นเขียวๆเนี่ยจะการันตีลงฝั่ง prefix 100%นั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราไปแลกซื้อAbyssal Echo มาครับ โดย Omen อันนี้มันจะทำให้เราเปิดไอเส้นเขียวๆได้ 2 ครั้งนะครับ ต่อการโยน 1 ที จากนั้นก็ให้เราทำการวาร์ปไป map Well the Soul นะครับ โดยคนที่เคยเปิด map นี้ไว้แล้วเนี่ย มันจะมีไอคอน shortcut อยู่ข้างขวาล่างสุดนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้ไปเปิดก็ไปที่ Act 2ครับ แล้วก็มาตามนี้เลย พอมาถึงแล้วก็อย่าลืมเปิด Abyssal Echo ไว้นะครับ จะได้ทำการสุ่ม 2 ที จากนั้นก็เริ่มเปิดได้เลยครับ ครั้งแรกยังไม่มีที่ถูกใจนะครับ ก็กด refresh ตรงมุมล่างขวา ครั้งนี้ก็จริงๆก็ยังไม่ถูกใจนะครับ แต่ว่าเอาไปก่อนเพราะว่ามันแก้ทีหลังได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาแก้อีกทีตอนทำอย่างอื่นเสร็จหมดนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราไปเพิ่ม suffix มา1แถวครับ โดยไม่สนใจว่ามันจะเป็น mod อะไรนะครับ ขอแค่เป็น suffix ก็พอ search ง่ายๆครับ ด้วยการพิมพ์คำว่า sub ลงไปในช่อง search นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมา จะเป็นชื่อ Omen of Dextral นะครับ โดย Omen ชิ้นนี้นะครับ ตอนเรากดใช้เนี่ย แล้วเรากดยัด Exalt Orb เนี่ย มันจะการันตีว่าจะไปลงฝั่ง suffix ส่วนเหตุผลที่ต้องบังคับทำ suffix เพราะว่าเราจะใช้ไอ้ suffix อันเนี้ยเป็นตัวล่อในการการันตี bow skill ครับ bow skill เนี่ยคือไอ้ mod เทพที่ว่าผมให้ข้ามไปก่อนในขั้นตอนแรกนะครับ ส่วนอันนี้คือวิธีทำนะครับ ให้เรามาแลก Essence of Hysteria นะครับ ถ้าเกิดใช้กับซองธนูเนี่ย คือการันตีออก bow skill แน่นอน 100%ครับ แต่เราจะใช้ อันนี้ชิ้นเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะไปโดน mod อื่นที่เราต้องการเก็บไว้นะครับ เราต้องใช้ Omen นะครับ ผมจะ search คำว่า perfect นะครับ เพราะว่าผมจำชื่อมันไม่ได้ มันคืออันนี้ครับที่มันชื่อยาวๆ Omen of Dextral Crystallization เนี่ย อย่าซื้อผิดนะครับ ถ้าเกิดซื้อไอ้อันที่มัน re prefix มานี่คือ แย่เลยนะครับ โอเคพอได้ 2 อันนี้แล้ว อย่าลืมกดเปิดใช้ด้วยนะครับ คลิกขวาใช้ที่ Omen of Dextral เดี๋ยวผมจะมาอธิบายการทำงานของ 2 ชิ้นนี้นะครับ Hysteria เม็ดสีแดงๆเนี่ย คือการันตีออก bow skill tier 2นะครับ แล้วไอ้ bow skill เนี่ยมันอยู่ฝั่ง prefix ดังนั้นเราเลยต้องมีที่ว่างให้มัน 1 ช่องนะครับ ส่วนไอ้ Omen of Dextral ยาวๆเนี่ย มันจะทำให้เมื่อการกด Essence ระดับ Perfect หรือว่า Corrupt เนี่ย มันจะการันตีว่าจะเป็น suffix ที่ถูก remove ออกไปนะครับ และ Hysteria ก็คือ Essence ระดับ Corrupt ครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรากดคลิกขวาเปิด Omen แล้วกดที่ Hysteria นะครับ มันจะการันตีว่าไอตัวล่อที่เราใส่เข้ามาเมื่อกี้มันจะออกนะครับ แล้วก็จะได้ bow skill อันนี้ก็คือ ฝั่ง prefix จบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำให้มันออกคีกับตีเร็ว โดยขั้นตอนนี้นะครับจะใช้อุปกรณ์ 3 อย่าง ก็คือ 1 Perfect Exalt Orb นะครับ 2 นะครับก็คือ Omen of Homogenizing 3 ก็คือ Omen of Greater Exaltation นะครับ เมื่อได้ 3 อย่างนี้ก็คือ การันตีว่าเราจะได้ Attack Speed กับคีแล้วครับ หรือถ้าเกิดใครมี Attack Speed อยู่แล้วก็จะได้คีทั้งคู่นะครับ เหตุผลที่ต้องใช้ Perfect Exalt Orb นะครับ ก็คือ ตอนกดเนี่ยมันมีโอกาสได้ tier สูงเยอะมากๆ tier 1 tier 2เลยนะครับ บางอันที่ผม craft ไปก่อนหน้านี้คือออก tier 1ทั้งคู่ก็มี ออก tier 2ทั้งคู่ก็มี แต่ในคลิปนี้จะเป็น tier 1กับ tier 2นะครับ ส่วนคนที่สงสัยว่า แล้วบังคับออกคีได้ยังไง บังคับออกตีเร็วได้ยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตามที่ผมเข้าใจนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ fact นะครับ จะเป็นแค่ที่ผมเข้าใจเฉยๆ อาจจะมีผิดพลาดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้อนกลับมาตั้งแต่ตอนการเลือกซื้อเลยครับ โดยที่ผมซื้อเนี่ยคือจงใจเลือกอันที่มันล็อก mod ทองคีโบนัสไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรของแฟบกันเนี่ยเขาจะล็อก Attack Speed ไว้นะครับ แต่จริงๆอ่ะมันซื้อได้ทั้ง 3 อย่างเลยนะครับ ก็คือจะเอาล็อกทอง Attack Speed หรือจะเอาล็อกทองคีโบนัสหรือโอกาสคีก็ได้ ส่วนเหตุผลมันเป็นเพราะรูปนี้ครับ ตรง tag ด้านหลังของ 3 mod นี้นะครับ มันจะมี tag Attack ทั้ง 3 mod เลย ดังนั้นก็ให้เราหาอันที่มันล็อกทอง 1 ใน 3 mod นี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันหมดเลย แล้วพอเราจัดการทุกอย่างเสร็จสรรพในขั้นตอน prefix นะครับ ไอช่อง suffix เนี่ยก็จะเหลือแค่ mod ทองที่เราล็อกไว้ จากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของไอ Omen Homogenizing เนี่ยครับ โดย Omen อันนี้นะครับก็คือ ตอนที่เรากด Exalt Orb เนี่ย มันจะได้ mod ประเภทเดียวกับอันที่มีอยู่แล้ว แล้วอันที่เรามีอยู่แล้วก็คือประเภท Attack นะครับ แล้วในซองธนูเนี่ยมีประเภท Attack อยู่แค่ 3 อัน ก็คือการันตียังไงก็ออกไอ้3หนอนี้แน่นอน จากนั้นก็ให้เรามาคลิกขวาเปิด Omen of Greater Exaltation นะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปิดเนี่ย เราต้องเสียไอ้ Perfect Exalt Orb 2 อัน แล้วก็ไอ้ Homo อีก 2 อันนะครับ แล้วไอ้ Omen of Greater นี่ยังถูกเลย อย่าลืมเปิดกันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะมาแก้ mod Abyss นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดไม่ได้ทำคลิปเนี่ย ผมจะขายไปทางอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าทำต่อแล้วมันเปลืองต้นทุนครับ วิธีแก้ mod Abyss ก็คือให้เราซื้อ Omen of Light มาครับ ไอตัว Omen of Light เนี่ย คือมันจะการันตีลบ mod สีเขียวนะครับ ก็คือ mod Abyss นั่นเอง โดยมันใช้คู่กับหน้ากากขาวนะครับ ไอ Annulment นะครับ จากนั้นก็ให้เรากดได้เลย เนี่ยครับ ไอ้เขียวๆนี่คือการันตีออกแน่นอน แต่ถ้าลืมกดคลิกขวา Omen of Light แล้วมันไปลบ mod อื่นนี่คืองานหยาบเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เราซื้อ Jawbone มานะครับ เลือกแค่อันกลางนะครับ เพราะว่าอันขวาเนี่ยมันแพงมาก แต่ถ้าช่วง late game ปลายลีกนี่น่าจะ craft กันมันเลยครับ น่าจะใช้อันขวาได้แบบรัวๆ การใช้ Jawbone นี่มันจะไม่สุ่มทับ mod เก่านะครับ ถ้าเกิดเรามี 5 mod มันก็จะแทรกช่องที่เหลือมา 100% นะครับ ไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย จากนั้นก็ซื้อ Abyssal Echo มานะครับ แล้วก็เอาไปโยนบอใหม่ ขั้นตอนนี้ก็คือทำสุ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะได้ mod ที่พอใจ Abyssal Echo มันช่วยให้เปิดได้ 2 ครั้งนะครับ เกลือเหมือนเดิม แล้วก็ลอง refresh นะครับ แล้วก็เกลือเหมือนเดิม แต่ผมว่าจะขายทั้งอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนใช้เป็นอ่ะเขารู้ว่าต้องเอาไปรีต่อได้ ผมคิดว่าถ้าเกิดทำต่อเองอ่ะมันจะจมทุนไปหน่อย แต่ถ้าเกิดขายไม่ออกจริงๆก็คือน่าจะต้องเอามารีใหม่เองครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะขายออกอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ขายไป 2-3 อันแล้ว ทุนการสร้างนะครับอยู่ที่ประมาณ 12 DY เศษ แต่ผมกล่าวว่าจะเอาไปขายสัก 18-19 DY ก็พอครับ เน้นออกไว ก็จบแล้วนะครับสำหรับการ craft ซองธนูสูตร Fubgun แต่ถ้า ไม่มั่นใจในดวงผมไม่แนะนำให้ craft นะครับ เพราะว่า ด้วยความที่มัน craft ง่ายนี่แหละครับ ราคามันเลยตกไว ส่วนผมก็คง craft อันนี้ขายเป็นชิ้นสุดท้ายแหละ เพราะว่า ราคามันตกค่อนข้างไวเลยนะครับ เดี๋ยวพออีก 2-3 อาทิตย์พอทุกคน craft กันเป็นน่าจะล้นตลาดแล้วครับ ส่วนอันนี้จะเป็นวิธีที่ผมใช้ search หาของนะครับ ต้องขอบอกว่าผมแปะลิงก์ให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้อัพคลิปนานจน YouTube ถอดสิทธิ์แปะลิงก์ของผมไปแล้ว 1. ผมจะไม่ใส่ชื่อนะครับ เพราะว่าผมจะค้นหาซองทีละซองประเภทครับ ถ้าเกิดใส่ชื่อมันจะได้แค่ประเภทเดียว ผมจะ search จากการใช้ weight sum นะครับ แล้วก็ ใส่ implicit ของตีเร็ว แล้วก็เพิ่มโอกาสคริไปนะครับ implicit ของตีไวนะครับ จะได้ซองที่ชื่อพามมา ส่วน implicit ของตีครินะครับ จะได้ซองที่ชื่อ visceral ดังนั้นผมเลย search ทีละ2อันนะครับ โดยใส่เลข1ตรงด้านหลัง weight sum ด้วยนะครับ จากนั้นใส่ item level 81 ครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่เลเวลขั้นต่ำเนี่ย เราไปซื้อ ซองเลเวลน้อยๆมา มันจะได้ mod ไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นต้องใส่เลเวลขั้นต่ำไว้ที่ 81 จากนั้นให้มันเลือกเฉพาะชิ้นที่ยังไม่ติด corrupt นะครับ จากนั้นกลับมาตรงฟิลเตอร์ครับ แล้วใช้โหมด and นะครับ ก็คือโหมดเริ่มต้นนั่นเอง แล้วก็ใส่ตัวเลขตามผมได้เลยนะครับ ตัวเลขเหล่านี้คือตัวเลขเริ่มต้นของ tier สูงสุดครับ mod ล็อกสีทองต้องเป็น mod tier สูงสุดเท่านั้นนะครับ ห้ามเอา tier อื่นมาเด็ดขาด จากนั้นก็ให้มาติ๊กแล้วก็ไล่หาทีละอันครับ แล้วก็ทำการเลื่อนหาไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอ ที่มันล็อกสีทองที่เราต้องการ ก็คือไม่ว่าจะเป็น Attack Speed หรือว่า cri bonus หรือว่าโอกาสครินะครับ เป็นอันไหนก็ได้ โดย tier สูงสุดนี่มันจะลงท้ายด้วย 1 นะครับ อย่างเช่น S1 หรือว่า P1 แต่เราจะไม่ได้หาฝั่ง prefix นะครับ เราจะหาฝั่ง suffix ก็คือจะเป็น Attack Speed S1 หรือว่าโอกาสคริ S1 ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นอันที่ผมเลื่อนหาเจอนะครับ จะเป็นเพิ่มโอกาสคริ S1 ราคาค่อนข้างดีเลยครับ แต่ในคลิปที่ผมซื้อมา3 DY นั้นค่อนข้างแพงเลยครับ เพราะว่า รีบซื้อรีบเอามาทำคลิปครับ จริงๆผมว่าประมาณ 1-2 DY เนี่ย ถือว่าโอเคแหละ 3 นี่คือราคาคนรีบครับ ส่วนถ้าเกิดแบบ 4-5 DY นี่ ผมไม่แนะนำให้ซื้อแล้วนะครับสำหรับ rate วันนี้นะครับ ก็คือวันที่ 2 กันยา แต่ถ้าในอนาคตก็ ลองหาจุดที่คิดว่าคุ้มทุนดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ